ถ้าพูดถึงรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดเล็กที่กำลังมาแรงในตลาดประเทศไทยตอนนี้ หนึ่งในรุ่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคงหนีไม่พ้น Kia Sonet รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่มาพร้อมดีไซน์โดดเด่น เทคโนโลยีครบและราคาที่จับต้องได้ทำให้หลายคนสนใจและอยากรู้ว่ารถรุ่นนี้คุ้มค่าจริงหรือไม่ วันนี้ผอมาจะพาทุกคนไปชมรีวิว Kia Sonet กันแบบละเอียดตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอก ภายในห้องโดยสาร สมรรถนะการขับขี่ไปจนถึงราคาและความคุ้มค่าที่คุณจะได้รับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Kia Sonet มีการออกแบบที่ทันสมัยและสปอร์ตมากๆ ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้า Tiger Nose อันเป็นเอกลักษณ์ของค่ายเกียที่ดูดุดันและมีความหรูหราไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล แบบ signature ทำให้รถดูพรีเมียมและส่องสว่างชัดเจนแม้ในเวลากลางวัน กันชนหน้าออกแบบให้ดูแข็งแรงลงตัวกับเส้นสายตัวถังด้านข้างที่มีความโค้งมนผสมผสานกับความเฉียบคม ด้านหลังมาพร้อมกับไฟท้ายเลดแบบเชื่อมต่อเต็มความกว้างเพิ่มความรู้สึกทันสมัยและโดดเด่นบนท้องถนน ขนาดล้ออัลลอย สิบหกถึงสิบเจ็ด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมความสปอร์ตและมั่นใจเวลาขับขี่ เมื่อก้าวเข้ามาภายใน Kia Sonet ต้องบอกเลยว่าประทับใจตั้งแต่แรกเห็น เพราะแม้จะเป็น SUV ขนาดเล็กแต่การออกแบบห้องโดยสารให้ความรู้สึกกว้างขวางและทันสมัยเกินตัว วัสดุภายในใช้การผสมผสานระหว่างพลาสติกคุณภาพดีและหนังสังเคราะห์ ตกแต่งด้วยเส้นสายโครเมียมบางจุดเพื่อเพิ่มความหรูหรา แผงคอนโซลกลางดีไซน์แบบไฮเทคจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด แปดถึงสิบจุดสองห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Bose ที่ให้ลำโพงมากถึง เจ็ด จุดสร้างบรรยากาศความบันเทิงในรถได้เต็มอรรถรส เบาะนั่งด้านหน้าถูกออกแบบให้รองรับสรีระอย่างดี นั่งสบายทั้งในเมืองและเดินทางไกล รุ่นท็อปจะได้เบาะหนังพร้อมระบบปรับไฟฟ้า ส่วนเบาะหลังแม้เป็นรถไซส์เล็ก แต่ก็ยังให้พื้นที่นั่งที่กว้างขวางพอสมควร เหมาะสำหรับผู้โดยสาร สองถึงสาม คนแบบสบายๆ มีช่องแอร์ด้านหลังและพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี เพิ่มความสะดวกสำหรับทุกที่นั่ง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือออกทริปต่างจังหวัด ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ Kia Sonet มีให้เลือกหลายขุมพลังขึ้นอยู่กับตลาดที่นำเข้าสำหรับประเทศไทยจะเน้นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่เน้นความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน การตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าดีสำหรับการขับขี่ในเมืองและการใช้งานทั่วไป ช่วงออกตัวอาจไม่ได้หวือหวาเหมือนรถเทอร์โบแต่ถ้าใช้ในชีวิตประจำวันถือว่าเหลือเฟือ ระบบกันสะเทือนถูกเซตมาให้รองรับถนนในเมืองและต่างจังหวัดได้ดี การซับแรงกระแทกถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่นุ่มนวลพอสมควร แต่ยังคงให้ความมั่นคงเวลาเข้าโค้งหรือขับที่ความเร็วสูง พวงมาลัยไฟฟ้ามีความแม่นยำควบคุมง่ายเหมาะทั้งสำหรับผู้ที่ขับในเมืองบ่อยๆ และผู้ที่ต้องเดินทางไกลเป็นประจำ เรื่องระบบความปลอดภัย Kia Sonet ก็จัดเต็มไม่แพ้คู่แข่งมีทั้งระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ถุงลมนิรภัยรอบคันกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์รอบคันรวมถึงฟีเจอร์ใหม่ๆที่ช่วยให้การขับขี่มั่นใจมากขึ้น บางรุ่นย่อยยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control เพิ่มความสะดวกในเส้นทางยาวๆด้านราคาจำหน่าย Kia Sonet ในประเทศไทยเปิดตัวมาเพื่อให้เข้าถึงได้ง่าย โดยจะมีตั้งแต่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทไปจนถึงราวๆ เก้าแสน กว่าบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ดูพรีเมียม เทคโนโลยีภายในที่ครบครันสมรรถนะที่เหมาะสมกับการใช้งาน และระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มถือว่า Kia Sonet เป็นอีกหนึ่ง SUV ขนาดเล็กที่คุ้มค่าอย่างมากสรุปแล้ว Kia Sonet เป็นรถที่ตอบโจทย์คนเมืองยุคใหม่ที่ต้องการรถขนาดกระทัดรัด ขับง่ายคล่องตัวแต่ยังคงมีสไตล์หรูหราและฟีเจอร์ครบในราคาที่จับต้องได้ จุดเด่นหลักๆ คือดีไซน์ทันสมัยภายในที่กว้างเกินตัวเทคโนโลยีล้ำสมัยและระบบความปลอดภัยที่ไว้ใจได้ แม้เครื่องยนต์จะไม่ได้แรงจัดจ้าน แต่ถ้ามองในแง่ความประหยัดและความสะดวกสบายถือว่าลงตัวมากใครที่กำลังมองหา SUV เล็กๆ สำหรับครอบครัวหรือการใช้งานในเมือง Kia Sonet ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ